สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพมาพูดคุยกันนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของข้าวไรซ์เบอร์รี่และข้าวกล้อง มาฝากกันนะครับ ข้าวสองประเภทเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไร เราจะเลือกทานแบบไหนดี เราลองมาดูกันนะครับ ครับวันนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าระหว่างทานข้าวไรซ์เบอร์รี่กับข้าวกล้องเนี่ยทานแบบไหนดีกว่ากัน สารอาหารเหมือนกัน หรือว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เราลองมาหาคำตอบในเรื่องนี้กันนะครับ เริ่มที่ข้าวไรซ์เบอร์รี่กันก่อนนะครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเป็นข้าวที่เกิดจาก การผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างข้าวหอมนิลและข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ มีลักษณะเป็น ข้าวเจ้าสีม่วงเข้ม มีส่วนประกอบเป็นสารแอนโทไซยานิน ซึ่งก็คือสารสีที่สามารถละลายน้ำได้ดีนะครับ และก็จัดอยู่ในกลุ่มของฟลาโวนอยด์หรือสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง และนอกจากนี้เนี่ยข้าวไรซ์เบอร์รี่ยังมีเมล็ดเรียวยาว ผิวมันวาว มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ มีรสชาติหวาน กลมกล่อม ชวนรับประทานนะครับและก็ยังสามารถที่จะปลูกได้ตลอดทั้งปี โดยมีอายุการเก็บเกี่ยวประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ วัน และนอกจากนี้รำข้าวและน้ำมันรำข้าวจากไรซ์เบอร์รี่เนี่ยยังมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระที่ดี ซึ่งทางการแพทย์เขานิยมนำไปใช้ทำผลิตภัณฑ์อาหารโภชนาบำบัดด้วยนะครับ สำหรับสารอาหารที่มีในข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยนะครับ ก็จะมีโอเมก้าสาม ซึ่งมีความสำคัญต่อโครงสร้างการทำงานของสมอง ตับ ระบบประสาท อีกทั้งยังลดระดับคอเลสเตอรอลนะครับ ธาตุสังกะสีจะสังเคราะห์โปรตีน สร้างคอลลาเจน รักษาสิว ป้องกันผมร่วง และการกระตุ้นรากผมด้วยนะครับ ธาตุเหล็กสร้างและจ่ายพลังงานในร่างกาย เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดง และเป็นส่วนประกอบของเอนไซม์ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการใช้ออกซิเจนในร่างกายและสมอง วิตามิน อี ชะลอความแก่ บำรุงผิวพรรณ ลดอัตราเสี่ยงของโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือด สมองและหัวใจ ทำให้ปอดทำงานได้ดี วิตามิน บี จำเป็นต่อการทำงานของสมอง ระบบประสาท ระบบย่อยอาหาร ป้องกันโรคเหน็บชา เบต้าแคโรทีน ช่วยชะลอความแก่ ลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็ง บำรุงสายตา ลูทีน ป้องกันจอประสาทตาเสื่อม บำรุงการไหลเวียนของเลือดในเส้นเลือดฝอยที่หล่อเลี้ยงตา โพลิฟีนอล ทำลายฤทธิ์ของอนุมูลอิสระ ป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้ แทนนิน แก้ท้องร่วง แก้บิด ช่วยสมานแผล แกมมาโอไรซานอล ลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในหลอดเลือด ทำให้เลือดหมุนเวียนไปเลี้ยงอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างเป็นปกติ ลดอัตราเสี่ยงของโรคหัวใจ เบาหวาน ความดันโลหิตสูง สมองเสื่อม กากใยอาหาร ช่วยลดระดับไขมัน คอเลสเตอรอล ป้องกันโรคหัวใจ ช่วยควบคุมน้ำหนัก และช่วยระบบขับถ่าย นี่ก็คือสารอาหารต่างๆที่อยู่ในข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ ทีนี้เราลองมาดูข้าวกล้องกันบ้างนะครับ ข้าวกล้องเนี่ยก็เป็นข้าวที่ไม่ผ่านการขัดสี จึงยังคงมีสารอาหารต่างๆมากกว่าข้าวขัดขาว ข้างในมีเมล็ดแข็ง มีเยื่อหุ้มเมล็ด เมล็ดมีสีน้ำตาลเหลือง เมื่อหุงสุกแล้วเมล็ดจะร่วน มีกลิ่นหอม ในประเทศไทยเนี่ยมีปลูกหลายสายพันธุ์ และก็มีสรรพคุณทางยาหลายอย่างนะครับ นำมารับประทานและประกอบอาหารต่างๆได้หลายเมนู สารอาหารในข้าวกล้องนะครับ วิตามิน บี ช่วยป้องกันอาการอ่อนเพลียของกล้ามเนื้อ แขนขาไม่มีแรง บำรุงสมอง ช่วยให้เจริญอาหาร วิตามิน บี หนึ่ง ป้องกันโรคเหน็บชา วิตามิน บี สอง ป้องกันโรคปากนกกระจอก วิตามิน บี สาม หรือไนอาซิน ช่วยป้องกันโรคผิวหนังและเส้นประสาท แคลเซียมช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรง ทำให้เป็น ทำให้ไม่เป็นตะคริวง่าย ฟอสฟอรัสทำให้กระดูกและฟันแข็งแรง เจริญเติบโตได้ดี ธาตุเหล็กช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง โปรตีนช่วยเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอของร่างกาย ไขมันช่วยให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย เพราะเป็นไขมันดีจึงไม่มีคอเลสเตอรอล คาร์โบไฮเดรตช่วยให้พลังงานกับร่างกาย ธาตุทองแดง ช่วยในการสร้างเฮโมโกลบินในเม็ดเลือดแดง โพแทสเซียมช่วยให้หัวใจเต้นเป็นปกติ และควบคุมความสมดุลของน้ำในร่างกาย ซิลิเนียมมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอความแก่ กากใยอาหารช่วยให้ท้องไม่ผูก และป้องกันโรคมะเร็งลำไส้นะครับ และนี่ก็คือคุณประโยชน์ของข้าวกล้องนะครับครับ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือข้าวกล้องเนี่ยก็จะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับในการควบคุมน้ำหนัก เพราะอุดมไปด้วยประโยชน์ แต่สัมผัสในการกินก็อาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย เพราะข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยก็จะมีความเหนียวหนึบคล้ายข้าวเหนียว ในขณะที่ข้าวกล้องจะกรุบกรอบและมีรสไม่หนักมาก แต่สิ่งที่ข้าวไรซ์เบอร์รี่พิเศษกว่าข้าวกล้องก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่จะมีพฤกษาเคมีสีม่วงแอนโทไซยานินที่มีคุณสมบัติต่อต้านอนุมูลอิสระ เพราะฉะนั้นนะครับข้าวทั้งสองชนิดเนี่ยสามารถควบคุมน้ำหนักได้เหมือนกัน อยู่ที่ความชอบและประโยชน์ที่มากกว่าของข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมก็เลือกรับประทานตามที่เราชอบนะครับ ทั้งข้าวกล้องและข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ ก็มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้า สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ